ตอนนี้ก็พระมหาบุญช่วยนะครับก็ได้ นำพระน้องนะครับแล้วก็เยาวชน บ้านสลานะครับ ลำเลียงไม้ ที่ เหลือใช้จากการทำไม้แผ่นนะครับนำไป วางที่คลอง น้ำซับนะครับคลองน้ำซับ ซึ่งก็ ยังพอใช้ได้อยู่ดีกว่าที่จะให้ ปลวกหรือว่า สิ่งต่างๆมันกัดแทะ กินนะครับ อันนี้ก็ได้ล้อรถมาเพิ่มนะครับวันนี้ บ่อน้ำซับก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับ เพราะว่าต้องใช้ขวดและ ล้อรถเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เพื่อที่จะทำให้น้ำมันค่อยๆซึมไปได้นะครับอันนี้ก็พระอานนท์นะครับได้ล้อรถมา หนึ่งล้อนะครับ นี่หลวงพี่เต้ยนะครับหลวงพี่เต้ย พระใหม่ป้ายแดงนะครับพระใหม่ป้ายแดง ส่วนหลวงพี่ปอนะกำลังแบกล้อรถมา ครับ ตอนนี้ครูบาตังก็ เป็นช่างประปาจำเป็นนะครับพอดีว่าแมคโคร ทำ ท่อน้ำแตกนะครับ นี่ก็ สร้างความเดือดร้อนให้ครูบาตังเป็นอย่างมากนี่ก็ว่า ไม่ค่อยได้ อยู่กับเรื่องราวเหล่านี้มากมายเท่าไหร่ปกติก็จะอยู่กับการปฏิบัติธรรมนะครับ
Это без имени продакшн.